ไปตรงนั้น ขอโทษ ทนไว้
โอเคเพื่อนเดี๋ยวจะอดทนไว้
รับทราบ
เฮ้ย รับทราบด้วย ไม่ได้ยินอ่ะยังไม่เปิดไมค์เลย
ระวังหลังด้วย
โอเคเพื่อนเปิด
รับทราบ ไปไปไป เปิดไมค์ด้วย รับทราบ
โอเคเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเปิดไมค์ด้วยเพื่อนเป็นจัดเลยอะ แบ่งกันนะเพื่อนแบ่งด้วย วันเล่นกับเพื่อน เพื่อนเปิดไมค์ไม่มีเสียง
ตรงนี้โต้ตอบได้
ไม่ต้องเพื่อนเป็นคนนะเพื่อนเป็นคน เพื่อนเพื่อน ติดเลยเหรอ
พบศัตรูแล้ว
เราต้องไปช่วยเพื่อน เล่นเลยเพื่อนขึ้นเลยเราขึ้นแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้ยยิงไม่ได้เดี๋ยว
ช่วยด้วย
ขอโทษเพื่อนขอโทษเอาใหม่เอาใหม่
ช่วยด้วย
ขอโทษเพื่อนเราพาไปตายเพื่อนขอโทษ อืม เป็นไงตกที่นั่งลำบาก เอาแล้วเอาแล้วไงต่อ รอด ก็ล้มอ่ะ
Need equipment.
ขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่ต้องห่วง
โอ้ยโอ้ยยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วระวังเพื่อนระวังระวัง นั่นนะเพื่อนมาแล้วทางขวา ไม่ต้องลงไปช่วยเพื่อน ปืนพกไปยิงเลยเพื่อน ได้ปืนแล้วเพื่อนได้ปืนแล้ว ไม่เปล่าเปล่า เฮ้ยปืน ไม่ วิแหลกแหลกแหลก เฮ้ยเพื่อนมีคน บนเขาบนเขา บนเขานะไม่ใช่บนเรา หลังเสาไฟเพื่อน ตรงนี้มีคนจิ้มจิ้ม ไม่โดน เฮ้ยเบอร์สามจะตาย โอ้ยเบอร์สามตุยแล้ว
ขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่มีไอวอล ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว แล้วขวาได้เพื่อน
skill cooldown อยู่ แยกกันไป
เพื่อนมันโดดมันโดด มีอีกแล้วเพื่อนมีอีก เฮ้ย ระวังเพื่อน เออตาย หลัง เก็บของระยะไกล โอ้สวย เมื่อกี้กูจะพูดเลยวะ ลืมไปด้วย ช่างมัน
ตรงนี้โต้ตอบได้
ไปไม่ถึงเพื่อน เปลี่ยนที่ลงเลย เนี่ยตรงนี้เดือด ชอบเดือดเดือดก็ชอบเดือด มีคนเปล่า แค่โคตรเดือด
มาตั้งนานก็
ตรงนี้มีเป่าสาม
ตรงนี้โต้ตอบได้
ค่อยๆโต้ตอบแล้วกันนะเพื่อน อ้าวเพื่อนตาย เจ็บช้ำเจ็บช้ำเจ็บตายแต่มันไม่ตาย กระสุนโคตรเบาเลย เก็บหมวก สวยสวยระเบิด ต้องมาช่วยเพื่อน เบอร์หนึ่งดูเอ้ยเบอร์หนึ่งตุย ดูอะไรนะ ต้องเพื่อนมี เฮ้ยกระสุนไม่ออก หนึ่ง แตกมาแล้วเหรอ ไม่เหมือนจะมีนะ มีจริงด้วย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ตรงไหนอะ เปิดไปแล้วโอ้โหมีคนข้างหลังอีก นี่กระสุนชักแม็ก กระสุนชักแม็ก ไหวไหมเจ็บแล้วเพื่อน ไม่ไหว ชุบได้คนหนึ่งเพื่อน เอาแล้ววางกับระเบิดอย่างวะ ข้างหลังด้วย ข้างล่างสอง สองตี้ ไหวเพื่อน
Double kill.
บักนี้แม่ง มันซุ่มนั้นมันหา เหนียวอยู่ เหนียวอยู่ เซียนสร้างไปซื่อนี่ล่ะ เซียนสร้างอิหยังไปซื่อนี่ล่ะ ว่ามันก็เก่งอยู่ แต่ว่ากูยิงบ่เข้าเลย สู้กูบ่ได้ดอก